เพื่อลูกเพื่อหลานของเรา ในวันข้างหน้า เขาจะได้ช่วยเราเข้าสวรรค์ ให้เขาเรียน เราจะทนทุกข์ทรมานแค่ไหนคิดถึงแค่ไหนเราก็ยอม ในวันข้างหน้า ถ้าเขาอ่านกุรอานก็จะได้ไปถึงเรา เราไม่ได้เรียนเราไม่รู้เรื่องอะไร
ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ บ้านนี้มีคนห่วงใยครับกลับมาพบกันเรื่องราวของ บรรดาเด็กกำพร้าหญิงม่ายการต่อสู้ชีวิตเรามากันที่ บ้านเลขที่10หมู่7บ้านนาเมืองไทยตำบลน้ำโสม จังหวัดอุดรนะครับมีลูกกำพร้าถึง6คนนะครับ เป็นครอบครัวมวลลับทั้งหมดนะครับที่เราได้สัมภาษณ์คุณแม่ของสามีของเธอไป ตัวคุณฮาลิมะเองก็เป็นต่างศาสนิกมารับอิสลามนะครับ อยากจะให้เล่าให้ฟังนะฮะคุณฮาลิมะว่าสามีของฮาลิมะนี่ เป็นยังไงเขาสาเหตุการเสียชีวิต
สาเหตุการเสียชีวิตนะคะเขาก็ ไป จะไปหาเพื่อนนะคะ
ครับ
ไปหาเพื่อนแล้วทีนี้ก็ยังไปไม่ถึงเพื่อนนี่ก็เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบันเทพแหละค่ะโรงเรียนของสมเด็จพระเทพท่าน
ครับ
ไปก็ยังไม่ถึงก็โทรนัดกันเขาบอก2 ทุ่มไปถึงยังไปไม่ถึงเพื่อนก็รอจนถึงตี 2เขาบอกไม่ถึง เขาบอกคงไม่มาแล้วมั้งเขาบอกคงกลับบ้านแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขา ไปแล้วทีนี้มีเพื่อนข้างบ้านที่เขารู้จักกันเขาก็เพิ่งไปเจอก็มาเล่าให้แม่ฟังตอนนี้แต่ก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่ข้างในนู่นนะคะในป่านู่นนะ
ครับ
ในภูเขา ก็ไปบอก พอรู้เราก็เลยมาดูให้แม่ไปดูศพ
ตอนแต่งงานกับเรานี่ก็เป็นมุสลิมหรือยัง
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
นะครับ
ตอนที่รู้จักกันเนี่ยเป็นแล้วแต่ว่าตัวเราเองนี่ยังไม่ได้เป็น
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นมุสลิม เขาบอกว่า จะ อยู่นั่นก็ต้องอยู่แบบศาสนาอิสลามแต่ตอนนั้นเราเป็นพุทธเราบอกจะรับได้ไหมเขาบอกแบบนี้
อ่าฮะ
เราก็บอกว่ารับได้แล้วอิสลามต้องทำอะไรมั่งเขาบอกต้องมีละหมาดละหมาดวันหนึ่งก็5
ครับ
เวลา เราก็บอก5 เวลาละหมาดแล้วทำยังไงมั่งเขาก็บอกว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้
ก็คือเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง
ค่ะ
ลำบากไหมเหนื่อยไหม
ก็ ลำบากมันก็ลำบากค่ะเหนื่อยไหมเหรอก็เหนื่อยค่ะแต่ก็ต้องทน
อืม
ก็ทนเพราะลูกไงคะ สงสารลูกไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนเรา
รายได้เราจากการเดี๋ยวเชิญคุณแม่ด้านนี้เลยครับ คุณไอชาฮะเชิญด้านนี้ฮะ
ก็หวังอยากให้ลูกเป็นคนดีแล้วค่ะอยากให้ลูกมีศาสนา ค่ะ อยากให้มี หน้าที่การงานที่ดีทำจะไม่ต้องลำบากเหมือนเราแล้วก็อยาก พอแก่ไปก็อยากให้มีลูกมาดูแลอย่างนี้นะคะ แต่อยากให้ลูกมีศาสนาเยอะๆให้เรียนศาสนาเยอะๆ อย่างนี้ค่ะที่ความหวังที่อยากได้
อยากจะบอกอะไรกับแม่สามี
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณแกแล้วค่ะก็บอกก็รักแก รักเหมือนแม่ตัวเองค่ะ ขอบคุณแกที่แกช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทั้ง อาหรือจะเป็นใครที่เอาลูกไปเลี้ยงนี่ก็ขอบคุณนะคะ ที่รักเรารักลูกเราแล้วก็ดูแลเราตลอดนะคะ
คิดถึงลูกไหม
คิดถึงค่ะคิดถึงมากเลยคือก็ไปแอบร้องไห้แหละค่ะความคิดถึง แต่ก็ต้องทนนะคะอยากให้ลูก ได้ดีมีศาสนาไม่อยากให้มาเป็นเกเรเหมือนที่เราเห็นอย่างนี้ค่ะ คิดถึงก็ทนเอา ก็ยังดีก็ยังมีสองตัวนี้อยู่ด้วย
ครับ
ก็ไม่ เน้นเท่าไหร่
ก็ขอให้อดทนนะครับนี่เป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราเสียคู่ครองนะครับ ตรงนี้เนี่ยแต่เราก็ยังมีลูกมีพ่อแม่ในส่วนที่เขาดูแลเราอยู่นะครับให้เราศึกษา เรื่องราวของอิสลามแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับนำไปสู่การปฏิบัติ เท่าที่เราสามารถจะปฏิบัติได้นะให้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ